ค้างไหมคะ อะ
เฮ้ย
อะไร
กินอะไรอ่ะ
กินตัว
ไม่ใช่
กินอะไร
ไม่รู้ กินใครก็ไม่รู้
หอมอยู่นะ
อืมไปดมที่ กลิ่นเบาๆเขาเปลี่ยนกลิ่นตัวทุกวันค่ะคนเนี้ย
น้ำหอมเยอะครับโทษที เยอะมากจริงๆไม่ไหวจริง
มี เหมือนเหมือนมีหนังเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะละครไทยเนี่ยแหละค่ะที่เหมือนบอกว่าฉันจะจับผิดผู้ชายจากกลิ่นน้ำหอมเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ต้องมีน้ำหอมกลิ่นเดียวถูกไหมคะถ้าวันหนึ่งมีกลิ่นอื่นแล้วก็จะแบบเอ้ยไปเจอผู้หญิงคนอื่นมาหรือเปล่าอันนี้คือตอนหนูอ่านบทแล้วเหมือนเหมือนเราต้องดูบทนี้อะค่ะ
ๆอืม
แล้วก็มันเป็นของละครเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะแล้วหนูก็กลับมามองว่าเออแบบในละครเขาวัดกันแบบนี้เนาะแบบเวลาคนนอกใจแล้วมีกลิ่นผู้หญิงคนอื่นไงอันนี้วัดไม่ได้นะคะเพราะมีน้ำหอมสามร้อยชนิดในห้อง
ไม่ถึง
แล้วแล้วเปลี่ยนทุกวันหมายถึงว่าเปลี่ยนกลิ่นเองทุกวัน
ก็มันเยอะมันเยอะอย่างที่ผมบอกไปคือมันเยอะจริงๆผมทุกวันนี้คือฉีดนอนแล้วอ่ะ
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่า character ในละครคือผู้ชายเขาต้องมีน้ำหอมกลิ่นเดียวแล้วเป็นกลิ่นตัวเองไง
อ่า อ๋อ ใช่ไม่จริงๆในละครเขาในหนังเขาฉีดกันหลายกลิ่น
นายส่วนใหญ่เขาฉีดกลิ่นอ่ะอย่างตัวเขาเองอ่ะเขามีกลิ่นเดียว
เหรอ
ก็ใครจะมานั่งมีน้ำหอมเยอะๆเราเป็นคนแมน
คือจริงๆเราก็อยากมีกลิ่นประจำตัวนะแต่ว่ามันเยอะจริง
ๆไม่เราเป็นคนแมนๆเราก็ไม่ฉีดน้ำหอมเราก็เป็นกลิ่นตัวเองไงอันนี้เป็นกลิ่นเยอะอ่ะกลิ่นสาวเหมือนเป็นกลิ่นสาวเยอะหมดเลยเลย
ๆคือจริงๆอ่ะ น้ำหอมมันเยอะครับทุกคนก็เลยฉีดไปเรื่อย
เจ็ดวันเจ็ดกลิ่น
ใช่จริงๆ
เจ็ดวันเจ็ดกลิ่น
ทุกวันนี้คือฉีดนอนนะครับมันไม่ไหวจริงๆมันไม่มีอะไรทำ
น้องที่ฉีดน้ำหอมของอะไรไม่ค่อยฉีดค่ะหนูจริงๆเอาจริงๆเลยนะคะหนูแพ้น้ำหอมแล้วบางทีเจอคนฉีดน้ำหอมมาฉุนๆก็แบบเป็นไมเกรนเลย
คือผมมาเหงื่อออกง่าย ก็เลยต้องฉีดบ่อยแค่นั้นแหละครับ
หนูใช้หนูใช้แค่
แล้วก็น้ำหอมมันเยอะเสียดายกลัวมันพัง
หนูใช้แค่พวกแบบโรลออนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยแต่ ไม่ใช้น้ำหอมเท่าไหร่
คือผมสามารถ ตอนเช้าออกไปที่หนึ่งฉีดกลิ่นหนึ่งกลับมาล้างตัวฉีดอีกกลิ่นหนึ่งออกไปที่หนึ่งได้
ลิชี่ชอบกินไหนของ เขาบอกลิชี่ชอบกินไหนของก๊อตกินเท้า <laughs> ไม่ใช่
กลิ่นเท้าพี่กอยก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เขาถามว่าชอบมันกินไหนของก๊อต
พี่ลิพี่ลิแยกไม่ออกหรอครับว่ามันเป็นกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรอะไรแค่รู้ว่ามันกลิ่นหอมเฉย
พี่ใจไม่ดี
ๆฮะ
แยกออก เขาจมูกดีจะตายอยู่ก็รู้
ไม่คือหมายถึงว่าพี่เขาถามว่าน้ำหอมยี่ห้ออะไรที่ยูชอบที่เวลาเขาใช้มันก็มีหลายแบรนด์ใช่ไหม
อ๋อ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดมขนาดนั้นหมายถึงว่าไม่ได้จำได้ขนาดนั้นแต่ว่า
ไม่ได้รู้ใช่ มันไม่มีใครรู้หรอก
แต่ว่ารู้ว่าไม่ชอบกลิ่นอะไร <laughs> มันจะมีบางอันที่มันกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นไม่กลิ่นเหมือน
กลิ่นตด
กลิ่นเหมือน อะไรนะเหมือนเหมือนเหมือนยาหมักเหมือนแบบ ที่วันนั้นที่ยูฉีดอะแล้วเขาก็บอกว่ากลิ่นแปลกมากเลยกลิ่นเหมือนเหมือนไข่อะค่ะเหมือนตอกไข่แล้วไข่สดไข่ดิบอะ
อ๋อ
กลิ่นแบบมันมีบางอันที่กลิ่นมันแปลกแปลงแปลงอะค่ะอย่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับบอก
ยี่ห้ออะไรนะ
<laughs> อยู่แค่รู้ว่าในใจก็พอ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่น้ำหอมอันนั้นเป็นไอ้นี่เป็นเหมือน after shave
คืออะไร
เป็นเหมือนใช้หลัง
แล้วอยู่เอามาฉีดเป็นน้ำหอมอะ
ก็มันหอมเขาชอบกลิ่นนั้นมากเลยเขาก็เลยแบบเสียดายก็เอามาเอามาถูตัวครับทุกคนเพราะผมไม่มีหนวดผมก็เอา after shave มาถูตัวมันเป็นน้ำใช่ไหมมันเป็นเหมือนคล้ายๆโทนเนอร์อะผมเอามาถูแขนถูขาเออหอมดีอะไรเงี้ย
กลิ่นเหมือนไข่อะค่ะทุกคนเหมือนเหมือนเวลาเราตอกไข่แล้วมัน มัน
แต่มันไม่ได้กลิ่นเหม็นนะ
มันเหมือนไข่ดิบอะค่ะเหมือนเวลาที่แบบเอามาทำลอกสิวเซียนอะ กลิ่นมันคาวๆอะ
กลิ่นแอลกอฮอล์ไง
กลิ่นคาวอะ
เออ
แอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์นี่มันกลิ่นคาว
เออ
ๆแบบก็ฉีดกลิ่นนี้ทีไรชอบมากเลยไม่มีอะค่ะทุกคนเขาเปลี่ยนบ่อยมาก
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้
เปลี่ยนทุกวันนะคะ
คือมันเยอะไงมันก็เสียดายก็ใช้ไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะหมดอ่ะเชื่อไหมทุกคนถ้ามันหมดนะผมก็ยังเก็บขวดผมชอบเก็บขวดอยู่แล้วชอบสะสมขวดอะไรเงี้ย ผมก็จะ เอามันไปใส่น้ำเปล่า
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ
แล้วก็ตั้งเอาไว้ ฮะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ใช่